สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยางวันนี้พามาชมกับเจ้าฟอร์ดครับผม เอ้ยฟอร์ดมาสั่น <laughs> มาด้าโอ้ยไปทัวร์ละสร้างกันเลย มาด้า BT50 ครับก็เครื่องตัวเดียวกันกับฟอร์ดครับผมคันนี้มาด้วยอาการเข้าเกียร์ไม่ได้ครับรถคลัตช์จมครับคันนี้ก็กำลังยกเกียร์กันครับทีมงานเรียงอีรานครับผม โอ้ยรุ่นนี้ไม่หมูนะครับยกเกียร์บอกไว้เลยครับ ถอดท่อไอเสียครับคุณกองเอเล่คุณท่อไอเสีย เอาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไรครับที่ว่าคลัตช์จมของรุ่นนี้นะครับ
ถอดเซ็นเซอร์
เดี๋ยว นี่ฮะ เดี๋ยวมาลงมาแล้วครับ นี่น้ำมันเบรกเพียบครับไม่ต้องห่วง นี่ตัวปัญหา ปั๊มคลัตช์รางครับผม รุ่นนี้ไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองครับ เสียงปั๊มคลัตช์ไว้อยู่ในเกียร์ครับ เดี๋ยวมาดูของใหม่กัน ช่างน้องกำลังแกะครับ รุ่นนี้ถ้าไม่ถอดท่อยกเกียร์ไม่ลงนะครับน็อตอีกหัวหมูอีก2ตัวอยู่ข้างในฝั่งนี้ครับ ขันจากข้างหน้าครับ ครับนี่ของใหม่ แล้วก็ต้องเบิกแท้เท่านั้นนะครับของเทียมใส่บ่ได้ครับได้เสียเงินเพราะว่าเราสร้างปวดหัวครับเจ้าจะได้ไม่ยกเกียร์อีกรอบหนึ่งต้องเบิกแท้อย่างเดียวครับนี่ฮะจบของใหม่ อันนี้ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยน ปั๊มแล้วก็ เดี๋ยวยกแผ่นคลัตช์ลงมาดูเช็คด้วยครับว่าคลัตช์อาจจะหมดไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ท่อไอเสียส่วนเสียออกได้โอ้แต่รุ่นนี้ นี่เกียร์ ลูกบักเอฟ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนปั๊มคลัตช์กันครับ
No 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 เป็นไปบ่ได้ impossible
เออดีแล้วล่ะ
นี่ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับถอดต้องระวังครับ ว่าสันหักครับ <laughs> เป็นพลาสติกทั้งหมดครับ นี่ก็ช่างน้องกำลัง ถอดครับ ไป นี่ครับออกแล้วน็อต3ตัวยกออกมาฟาบ ออกว่าอ๋อโอ้ <laughs> แงะแงะเนี่ยตี เคาะป๊อกป๊อกออกมาเลย
คุณรอหลับแล้วเหรอ
เอา นี่ของใหม่ จัดไปช่างน้อม โอ้ยนี่มาดูกันครับตัวนี้จะเป็นนี่ครับทั้งลูกปืนกดคลัตช์แล้วก็เป็นปั๊มคลัตช์ทุกอย่างอยู่ในตัวเดียวกันครับนี่ แตกแล้วก็หัวเปื่อน แรปนี่ครับช่างน้อมประกอบแล้ว ใส่เข้าไป
เส้นไหนแน่
นี่เก็บทำความสะอาดเลยนก หลอดมาไหนไปหลอดออกมาล่างนี่ เขาป่าเบิ้ลเลยดิถ้อยหาขอนแก่นเนี่ย
ผมไม่รู้ ผมก็ไม่รู้จัก
ก็ยกขึ้นแล้วครับเรียบร้อย เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ ก็เพลากลางก็มีตุ๊กตาขาดอีกครับแล้วก็ ยอยด้านหน้าก็ขาดด้วย ถือว่าหนักเอาการครับคันนี้ นี่ก็ กำลังประกอบท่อนะครับ ถือว่าไม่หมูนะครับฟอร์ดยกเกียร์สำหรับใครที่ ไม่เคยทำรุ่นนี้ก็ให้ทบทวนดีๆครับหรือเยอะหน่อยครับกว่าทุกรุ่นเลย ก็เอามาให้ชมอีกหนึ่งคันครับ สำหรับฟอร์ดอาการคลัตช์จมนะครับเข้าเกียร์ไม่ได้ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ